หลานชายเรียกแกงใบไม้ แกงใบไม้คือแกงใบอะไร นี่ แกงขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก สมุนไพรมีฤทธิ์ทางยา พืชผักทุกชนิด มีฤทธิ์ทางยา กินแล้วช่วยทำให้ระบบเซลล์ประสาทต่างๆผ่อนคลายทำให้หลับสบาย แกงบอนปลาย่าง เห็นไหมปลาย่าง จริงๆแล้วแกงโบราณไทยมันไม่ได้มีรสจัด พูดถึงอาหารอีสานจริงๆก็เขาก็ไม่ได้มีรสจัดนะ ยกเว้นบางประเภท คือส้มตำเท่านั้นแหละ นอกนั้น แกงอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้จัดจ้านอะไรเกินไปใส่ปลาย่างเหมือนกัน จับปลามาได้ก็มาย่างไฟอ่อนๆ รมควันด้วยวิธีการสุมกากมะพร้าว แล้วก็เอาอะไรอะปิดไว้ข้างบนน่ะ ปิดปลาไว้ เขาเรียกรมควัน ย่างแล้วรมควัน ควันมันก็จะทำให้ปลานั้นแห้งเป็นสีเหลือง ควันที่รมก็แมลงมันจะได้ไม่ไปกัดกิน อร่อย วัฒนธรรมการกิน การอยู่ ของคนไทย